สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ นะฮะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าโสดาบันเนี่ยจะต้องละอะไรได้ครับ ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ อย่างที่พระโสดาบันเนี่ยจะต้องละได้เนี่ยคืออะไรครับเพื่อนๆคือ 1 กรรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2 กรรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล 3 กรรมเนี่ยไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นนะฮะ 4 กรรมไม่ได้เกิดจาก ขึ้นมาลอยๆโดยปราศจากสาเหตุแล้วกรรมเกิดจากอะไรครับเพื่อนๆ <coughs> พระตถาคตเนี่ย ทรงตรัสว่า กรรมเนี่ยเกิดจากผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตเนี่ย นะฮะผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการกล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตัวเราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้ละใดๆ ที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ถูก ตำหนิไปด้วยนะฮะ ใครพูดอย่างนี้เพื่อนๆตามพระตถาคตเนี่ยก็จะไม่ถูกตำหนิเพราะชื่อว่า กล่าวตรงตามที่พระตถาคตกล่าวนะฮะ อย่างเช่นการถอยรถไปทับลูกสุนัขตายเนี่ยไม่ได้เจตนาเนี่ยเพื่อนๆว่าบาปไหมฮะเป็นกรรมไหมฮะ บางก็ว่าเป็นบางก็ว่าไม่เป็นตกลงว่าเป็นหรือไม่เป็นฮะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแต่เล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วไม่ใช่นะเพื่อนๆกรรมคืออะไรฮะ เรื่องควรรู้ในเรื่องกรรม6อย่างเนี่ยเพื่อนๆพระตถาคตเนี่ยตรัสไว้อันดับแรกต้องรู้ว่ากรรมคืออะไร ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะฮะเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ถ้าเราไม่มีเจตนาเป็นกรรมนะฮะไม่เป็นนะฮะ กรรมไม่เจตนาเนี่ย พระตถาคตไม่เคยพูดเลยนะฮะเพราะพระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะฮะ และเหตุเกิดของกรรมก็คือตัวนี้นิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดนะฮะก็คือผัสสะ นะเหมือนกับ พระสูตรนะฮะคำตถาคตเนี่ยจะสอดรับกันไม่มี การขัดแย้งกันทั้งสิ้นนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคำพระศาสดากันจะขัดแย้งกันไม่ได้จะสอดรับกันทั้งหมดนะฮะ และตกลงแก้กรรมได้ไหมฮะเพื่อนๆ บางก็บอกได้บางก็บอกไม่ได้ไปดูพระสูตรนะฮะกรรมแก้ได้ไหมฮะ อริยอัฏฐังคิกมะนี่นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา นะฮะปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นี่แหละฮะคือกรรมแก้ด้วยมรรคมี